สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงวิทยาการทางการแพทย์ที่จริงๆก็มีมาอยู่แล้วแหละแต่ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่ามันมีอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็สนใจเรื่องวิทยาศาสตร์เป็นพิเศษเลย ก็จะมีเรื่องวิทยาศาสตร์แบบนี้เนี่ยเอามาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันบ่อยหน่อยนะครับ เรื่องราวในวันนี้เองเนี่ยเราจะมาพูดถึงการปลูกถ่ายหูนั่นเองครับผมถ้าเกิดคุณหูขาดใบหูขาดขึ้นมาเนี่ยเราสามารถปลูกถ่ายหูใหม่ให้คุณได้นะครับผมโดยที่ไม่ได้ไปเอาหูคนอื่นมานะ แต่เราเนี่ยมีเทคโนโลยีมากพอที่เราจะสร้างหูใหม่ให้กับคุณได้แล้วจากตัวของคุณเองด้วยซ้ำจริงๆที่ผมทำคลิปนี้เองเนี่ยก็เพราะว่ามันเพิ่งมีเหตุการณ์การลอบสังหารตัวของอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอย่างตัวของโดนัลด์ทรัมป์มาแต่รอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์กระสุนเนี่ยพุ่งใส่หูขวาแทนนะครับผมแต่หูขวาตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ถึงกับขาดออกไปอ่ะมันแค่ฉีกแล้วก็เนื้อบางส่วนหายไปทำให้ไม่ต้องมีการปลูกถ่ายหูอะไรนะครับผมก็รักษาปกติแล้วก็ใช้เวลานะครับผมก็สามารถรักษาได้นะครับแต่ในกรณีถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยหูขาดไปเลยนะครับผมทำไมเราถึงสามารถสร้างหูขึ้นมาใหม่ได้แล้วมันทำยังไงแล้วเราจะยังได้ยินเหมือนเดิมไหมวันนี้แหละเราจะมาหาคำตอบกันอย่างแรกเลยนะครับผมถ้าเราหูขาดไปเนี่ยแบบใบหูเราขาดจึ๊บไปนะเราก็ยังได้ยินอยู่นะครับเพราะว่าไอสิ่งที่ทำให้เราได้ยินจริงๆอ่ะมันอยู่ด้านในนะครับผมพวกแก้วหงแก้วหูอะไรเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงใบหูตรงใบหูเองเนี่ยมันเป็นแค่ใบหูยื่นออกมาเป็นอวัยวะที่มีกระดูกอยู่ตรงนั้นมันไม่ได้เป็นแบบตัวที่ทำให้เราได้ยินอะไรเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมต่อให้เราหูขาดเราก็ยังได้ยินปกติอยู่นะครับแล้วทีนี้เองเนี่ยเราจะสร้างหูใหม่มาต่อกับเราได้ยังไงนะครับผมไอ้หูใหม่นี้มันเป็นหูเทียมหรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยจะเรียกว่าหูเทียมก็คงไม่ได้เพราะว่ามันถูกสร้างมาจากตัวเราเลยนะครับผมมันไม่ใช่หูปลอมที่แบบว่าเอาพลาสติกเอาวัสดุต่างๆเอามาทำเป็นหูให้เรานะแต่มันเป็นหูที่มีเนื้อจริงๆเลยนะครับผมโดยเขาจะเอากระดูกอ่อนเนี่ยออกมาจากซี่โครงเราครับแล้วจากนั้นเนี่ยคุณหมอก็จะเอากระดูกอ่อนตรงนั้นน่ะมาเหลานะครับผมให้เป็นรูปทรงเหมือนกับหูนั่นเองตรงนี้ถามว่าเสร็จแล้วเราเอามาใส่ของเราอย่างนั้นหรอมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับผมคือถ้าแบบนั้นนะมันก็เป็นกระดูกเปล่าๆถูกไหมมันไม่ได้มีเนื้อมีหนังไม่ได้เป็นหูอย่างที่เราเห็นกันก็คือเขาก็จะเอากระดูกอ่อนตรงนี้มาทำให้มันรูปทรงเหมือนหูเลยนะครับผมทีนี้เองเนี่ยพอเราได้กระดูกหูอันใหม่มาที่เป็นกระดูกอ่อนจากซี่โครงของเราอ่ะเขาก็จะเอากระดูกตรงนั้นเนี่ยนะครับผมฝังเข้าไปในแขนของเราครับเมื่อเอากระดูกตรงนั้นเนี่ยฝังเข้าไปในแขนของเราอ่ะเมื่อมันได้อยู่ในร่างกายอ่ะร่างกายเนี่ยนะครับผมก็จะเริ่มสร้างเส้นเลือดเริ่มสร้างผิวหนังมาล้อมรอบกระดูกตรงนั้นนะครับผมและด้วยรูปทรงที่มันเหมือนกับกระดูกหูเนี่ยมันก็จะทำให้มันมีลักษณะเหมือนกับหูเลยนั่นเองนะครับก็คือเป็นกระดูกอ่อนที่เอามาเหลาเป็นรูปหูแล้วก็ ให้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างเส้นเลือด สร้างเนื้อเยื่อ สร้างผิวหนังอะไรต่างๆเข้ามานะ และเมื่อมันโตเต็มที่แล้วนะครับผมกลายเป็นรูปทรงหูจริงๆแล้วเนี่ยพร้อมที่จะกลายเป็นหูเอามาใส่เราแล้ว ก็จะทำการผ่าตัดแล้วก็ดึงมันออกมาจากแขนของเรานั่นเองครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมเมื่อมันเป็นหูที่มีเส้นเลือดมีอะไรแล้วอะมันก็สามารถต่อเข้ากับหูของเราที่เราขาดไปได้นะครับผมเราก็จะเอาหูตรงนั้นเนี่ยที่งอกขึ้นมาใหม่จากร่างกายของเราเอง จากการที่เอากระดูกอ่อนมาเหลาเป็นหูแล้วก็ให้มันเติบโตในร่างกาย เอามาใส่หูของเราใหม่นะครับผมทำให้เรามีใบหูอันใหม่ขึ้นมาได้โดยที่มันเป็นใบหูจริงๆของเราเลยนั่นเองนะครับผมก็นับได้ว่าเป็นวิทยาการการแพทย์ที่ล้ำมากๆ คือมันมีขั้นตอนดูเยอะนะครับผม แต่แบบว่าผมก็สงสัยเหมือนกันว่ามนุษย์เราคิดอะไรแบบนี้ได้ยังไงวะ โอ้ ตัดกระดูกซี่โครงออกมา เอามาเหลา เอาไปปลูก เติมในร่างกายให้มันแบบเติบโตขึ้นมาใหม่ เสร็จแล้วปุ๊บผ่าออกมา เอามาใส่หูคนอีกรอบ โห มันล้ำมากเลยนะครับผม แต่เอาเป็นว่าณตอนนี้เองเนี่ย มนุษย์เราสามารถสร้างหูขึ้นมาได้แล้วนะครับผม ถ้าเกิดคุณหูขาดไปเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะครับ มันสามารถสร้างมันต่อใหม่ได้นะครับผม ก็นับได้ว่าเป็นวิทยาการทางการแพทย์ที่ล้ำมากๆ แล้วก็หูใหม่อันนี้เราก็อาจจะ request ได้นะ อยากได้ขนาดแบบไหน อยากให้หน้าตามันเป็นยังไงนะครับผมก็ตามที่เราขอหมอไปได้เลยนะครับผมก็นับได้ว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของ Mystery World ในวันนี้ที่เราเอาเรื่องราวของวิทยาการทางการแพทย์เอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกัน ท่านผู้ชมชอบไม่ชอบเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทกับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ M Y S T E R Y W แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ